สวัสดีครับ ข้อความจากจักรวาลนะครับที่ส่งถึงคุณในวันนี้ครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปครับ ก็มาดูกันครับว่าจักรวาลมีข้อความมี message อะไร ที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ สำหรับคนที่มาเจอครับ message ข้อความครับที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ forgiveness ครับว้าว forgiveness คือการให้อภัยคือความเมตตาคือความรักครับ หลายๆคนเนี่ยสิ่งที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้คือ คุณมีอิสรภาพหรือเปล่านะครับ จากความทุกข์ต่างๆ ความรักความเมตตาหรือการเติมเต็มในตัวเองอะครับที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอิสระนะครับ forgiveness เนี่ยสำหรับหลายๆคนนะครับ message ตรงนี้คือ เมื่อเรามีความโกรธเมื่อเรามีความ เกลียดนะครับหรือเมื่อเรา ไม่ได้ให้อภัยนะครับหรืออโหสิกรรมครับด้วยจิตวิญญาณจริงๆนะครับเราอาจจะพูดแค่อโหสิกรรมแต่ในจิตวิญญาณของเราจริงๆในความรู้สึกของเราอะครับเราอาจจะไม่ได้อโหสิกรรมให้ดังนั้น message ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกกับคุณครับว่าคุณต้องการอิสรภาพครับคุณต้องการความ peaceful ความสงบครับโดยความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของคุณที่คุณสามารถค้นพบหรือค้นหาได้จากอะไรครับจากการเติมเต็มตัวคุณก่อน เมื่อคุณเติมเต็มนะครับรักเมตตาตัวเอง ดูแลตัวเอง self-care ตัวเองไม่ว่ารูปแบบวิธีไหนก็ตาม มันจะทำให้คุณเนี่ย มีความรักมีความเมตตาให้กับคนอื่นด้วยนะครับ message ครับข้อความครับสำหรับคนที่มาเจอวันนี้ครับ จักรวาลมีข้อความมี message อะไรที่อยากจะบอกถึงคุณ หรือใครที่กำลังไขว่คว้าหรือใครที่กำลังแบบ ตามเป้าหมายตัวเองอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าทำไมมันท้อจังเลยทำไมมันเหนื่อยจังเลยทำไมมันยากจังเลยลองให้อภัยตัวเองดูให้อภัยตัวเองในที่นี้คือไม่ต้องกดดันนะครับกับเป้าหมายของตัวคุณครับปล่อยให้ go with the flow ปล่อยให้แบบ คุณทำสิ่งต่างๆครับทำงานของคุณเนี่ยด้วยความรักครับพยายามบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ enlightenment ครับ enlightenment ขึ้นมาเนี่ยสำหรับผมก็คล้ายๆกันครับก็คือการ awareness ในพลังงานที่สูงกว่าพลังงานที่สูงกว่าเนี่ยสำหรับ เราก็อาจจะเป็นพลังงานของจิตวิญญาณอาจจะเป็นพลังงานของ การที่เราต้องการที่จะเข้าไปควบคุมคนนั้นเข้าไปควบคุมสิ่งนั้นเข้าไปควบคุมสิ่งนี้ต้องการให้เป็นในแบบที่เราอยากจะให้เป็นมันจะทำให้คุณเกิดความทุกข์ใจครับดังนั้นเนี่ยอิสรภาพครับ หรือการ awareness ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างครับที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดีก็ตามครับ ถ้าเมื่อใดคุณไปต่อต้านด้วยความที่มันเป็นพลังงานลบทั้งหมดเนี่ยคุณก็จะทุกข์ใจเองนะครับดังนั้นจักรวาลพลังจะกำลังอาจจะกำลังบอกคุณอยู่ว่า การ awareness การตื่นรู้นะครับ การเข้าใจตัวเองอันดับแรกเนี่ยคือประตูที่จะทำให้คุณพบเจออิสรภาพ หรือนิพพานในโลกมนุษย์ก็ได้ ผมจะไม่พูดถึงนิพพานในโลกของจิตวิญญาณนะครับ forgiveness กับ enlightenment เนี่ยคือไพ่ของการตรัสรู้หรือการตื่นรู้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะพูดว่าเป็นปรินิพพานก็ได้ ดังนั้นการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ในมิติของการดำรงชีวิตในโลกมนุษย์อยู่เนี่ย คุณจะเอาหลักคำสอนตรงเนี้ยนะครับ ผู้รู้ครับ ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้เอามา adapt ใช้ให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยได้อย่างไรนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ abundance ครับ เนี่ยแหละครับ เมื่อคุณเกิดการตื่นรู้ เมื่อคุณเกิดการ awareness ครับ ความอุดมสมบูรณ์มันก็จะเบ่งบานจากจิตใจของคุณ จากจิตวิญญาณของคุณ จากความรักของคุณ ต้องบอกว่าจักรวาลเนี่ยอาจจะกำลัง บอกกับคุณอยู่ครับว่าเมื่อคุณให้อภัย คุณมีความรักอะครับ การให้อภัยความเมตตามันคือความรักโดยไม่มีเงื่อนไขต่างๆ และเมื่อคุณมีความรัก ได้คุณรู้ได้ด้วยตัวเองว่าคุณสามารถที่จะเติมเต็มตัวเองได้จากวิธีไหนโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดติดกับบุคคล สถานที่สิ่งของชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆ มันจะก่อเกิดเป็นความอุดมสมบูรณ์เบ่งบานขึ้นมาในสถานที่หรือในพลังงานของตัวคุณเอง ดังนั้นเนี่ยจักรวาลอาจจะกำลังบอกคุณครับว่า เมื่อคุณนะครับ พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านครับ ทั้งในเชิงของการพัฒนาจักระ ทั้งในเชิงของมุมมองที่คุณมีต่อชีวิตต่อทุกๆสิ่งต่อทุกๆอย่างนะครับ แบบเข้าใจมัน คุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ abundance เนี่ยมันก็เป็นทั้งชีวิตที่เบ่งบาน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นที่อาจจะเข้ามาหาคุณก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นสำหรับคุณอยู่ และจักรวาลเนี่ยอาจจะกำลังบอกคนที่มาเจอคลิปนี้ว่าคุณคือต้นเหตุแห่งความอุดมสมบูรณ์และผลลัพธ์ต่างๆ ก็จะตามมานั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความทั้งหมดประมาณนี้เลย ขอบคุณครับ